สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยนั่งอยู่นี่ อยู่กับสวนน้อยๆของยายตุ๋ยอันนี้ก็คือต้นว่านหางจระเข้ยายตุ๋ย ยายตุ๋ยตัดเมื่อเดือนที่แล้วพี่น้องตัดใบก่อนที่ยายตุ๋ยจะยกเข้ามาไว้ข้างในเนาะเมื่อก่อนนี้มันก็อยู่ข้างนอก แล้วทีนี้ช่วงนี้อากาศหนาวแล้วพี่น้องจ้ายายตุ๋ยก็เลยยกเข้ามาไว้ข้างใน นี่ที่ยายตุ๋ยตัด รอยที่ยายตุ๋ยตัดพี่น้องดูตัดไปหลายรอบแล้วนะเนี่ยอันนี้คือว่านหางจระเข้ที่ยายตุ๋ยตัดเอายอดนะพี่น้อง ตัดเอายอดของมันเนี่ย เนี่ยยอดอย่างเงี้ย เนี่ยยอดอย่างเงี้ยที่ยายตุ๋ยตัดใบมันออกไปเยอะๆมันจะขึ้นโคนอย่างเงี้ยพี่น้องยายตุ๋ยก็ตัดคอมันออกเนาะตัดออกแล้วยายตุ๋ยก็ไปชำ ไปชำแล้วมันก็ขึ้นมาเหมือนกับเป็นการแต่งสาวให้มันพี่น้องจ๋า แล้วมันก็ยังมีต้นเล็กๆอีกเยอะเลยนะเนี่ยต้นเล็กๆอีกบานแบะเลยพี่น้องให้ดูดิ เนี่ย ต้นเนี้ยสวยมากเนี่ยต้นเนี้ยต้นเล็กๆเนี่ยสวยพี่น้องเนี่ย สวย ยายตุ๋ยตัดใบมันตั้งแต่ เดือนที่แล้วพี่น้องแต่ยายตุ๋ยยังไม่ได้ทำอะไรนะ ตัดแล้วยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่มีเวลาพี่น้องจ๋าวันนี้ยายตุ๋ยจะพาพี่น้องไปดูและยายตุ๋ยก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังพี่น้องจ๋าวันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง ยายตุ๋ยมีหลายต้นเลยนะพี่น้องมีหลายกระถางเลยนะ เอ่อที่ยายตุ๋ยตัดใบ ก่อนที่จะเอามาไว้ข้างในนี่ก็เพราะว่ามันเยอะพี่น้องใบมัน ชี้โดเดไปทั่วยายตุ๋ยก็เลยตัดเอาที่เอ่อกาบใหญ่ๆของมันเนี่ย ให้มันเหลือประมาณสักสี่ห้า กาบสี่ห้าใบเอาไว้เนาะยายตุ๋ยว่าจะมาเอาไอ้เนี่ย เนี่ยที่ยายตุ๋ยเอาเชือกเอาเชือกมาผูกเอาไว้พี่น้องผูกไว้ให้มันก้านมัน โดเดไปทั่วเนาะ มีหลายต้นพี่น้องจ๋า เนี่ยดู อันนี้ก็คือต้นผีเสื้อพี่น้องต้นผีเสื้อมันใบมันจะคล้ายๆผีเสื้อเห็นไหม ใบสวยพี่น้องใบออกสีม่วง แล้วก็นั่นก็คือต้นเขาเรียกต้นอะไรพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยเรียกต้นเอ่อ ต้นเงินเนาะ มันนี่ทรีพี่น้องยายตุ๋ยเรียกเนาะ แล้วก็ดู ไอ้นี่ยายตุ๋ย ต้นเอ่อมะกรูดยายตุ๋ย ปลูกนานมากแล้วพี่น้องนี่ไม่ไปไหนมาไหนเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกก็ยัง อยู่อย่างเงี้ยพี่น้องไม่โตเลยเนี่ย ต้นมะกรูดมีใครมีวิธีอะไรแนะนำยายตุ๋ยด้วยนะคะ เนี่ยต้นนี้สวยมากเลยพี่น้องเนี่ยต้นนี้เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นประเภทเดียวกันกับพวกว่านหางจระเข้เหมือนกันเนาะ แต่มันคนละพันธุ์คนละแบบ เนี่ย แล้วก็ ต้นนี้อีกพี่น้องต้นเนี้ย ต้นนี้ก็สวย เนี่ยพี่น้องจ๋า ว่านหางจระเข้ที่ยายตุ๋ยตัดมา เดือนกว่าแล้วแหละพี่น้องที่ยายตุ๋ยตัดมา ใบก็ยังสด ใบยังสดยังใช้ได้อยู่เลยเนี่ยดูเลยใบยังไม่เหี่ยวเลย ตัดมาคราวที่แล้วยายตุ๋ยก็ ให้พ่อใหญ่ช่วยทำ แล้วก็เอาไปเป็นวุ้นหางจระเข้พี่น้องจ๋าอร่อยมาก แต่คราวนี้ยายตุ๋ยยังยังไม่คิดเมนูเลยพี่น้อง ว่าจะทำอะไรให้พี่น้องช่วยคิด ยายตุ๋ยจะปอกไว้ก่อน ปอกเปลือกไว้ก่อนแล้วก็ ช่วยยายตุ๋ยคิดหน่อยว่าจะไปทำเมนูอะไรดี ยายตุ๋ยก็มี เรื่องจะมาเล่า ให้ฟังพี่น้องยายตุ๋ยไม่รู้นะว่าเขาปอกยังไงแต่ยายตุ๋ยก็ปอกตามวิธีที่ยายตุ๋ยปอกเนี่ย อ๋ออย่างเงี้ย นี่ยายตุ๋ยจะปอกจะเอาช้อนพี่น้องเอาช้อนนี่ขูดออกไปเลยเมื่อวานนี้เพื่อนมาคุยด้วยพี่น้องจ๋าเพื่อนมาคุย เอ่อคน มอริเชียส ก็มานั่งคุยอยู่ตั้งนานเขาเขาถามยายตุ๋ยว่าเธอเป็นคนไทยมาอยู่ที่นี่ แล้วเธอ ได้เข้าสมาคมมีสมาคมของ community ของประเทศเธอหรือเปล่าเขาก็ถามยายตุ๋ยนะ ยายตุ๋ยก็เลยบอกว่า ฉันก็ไม่ได้ไปเข้าสมาคมอะไรหรอกแต่ฉันก็มีมีเพื่อนคนไทยอยู่ยายตุ๋ยก็บอกอย่างนี้เนาะแกบอกว่าแค่นั้นมันไม่พอหรอก เพราะว่า เรามาอยู่ ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองคือไม่มีญาติพี่น้องของเราที่อยู่ต่างประเทศ ทีนี้เราจะต้องแกบอกว่าเราจะต้องหาเพื่อน เพื่อนที่ เป็นคนบ้านเดียวกันเป็นคนประเทศเดียวกันสัญชาติเดียวกันเวลามีปัญหาอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้แกก็บอกงี้เนาะ แกก็บอกยายตุ๋ย แกยายตุ๋ยก็บอกว่า ฉันไม่ได้ไปเข้าสมาคมอะไรหรอกแต่ว่าเวลามีงานมีการมีอะไรฉันก็ไปทำบุญทำทานฉันก็ไปอยู่แต่ว่าฉันไม่ได้ไปเป็นสมาคมไม่ได้ไปเข้ากิจกรรมอะไรเหมือนที่เธอไปทำยายตุ๋ยก็บอกอย่างนี้เนาะคือยายตุ๋ยจะบอกก่อนว่า เออ เขามีชมรมของเขาอ่ะพี่น้องยายตุ๋ยเคยไป ยายตุ๋ยเคยไป กับชมรมที่เขาเคยทำนะเขาก็จะมีการทำกับข้าวพี่น้องมีการทำกับข้าวไปไป เอ่อไปกินไป เลี้ยงกันแล้วก็มีการละเล่นเต้นรำอะไรกันประมาณนั้นนะพี่น้องก็คือ เอ่อ สมาคมอ่ะเป็นสมาคมอ่ะพี่น้อง แล้วก็มีอะไรก็ได้พูดคุยกัน เอ่อรู้จักกันทำความรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยยายตุ๋ยก็เอ่อเห็นแล้วมันก็เออก็โอเคก็ดีพี่น้องจ๋ามันก็ดี เขาบอกว่า เขา <laughs> แกก็มาบอกยายตุ๋ยนะบอกว่าเธอจะต้อง หาเพื่อนนะเธอจะต้องมีสมาคมเธอจะต้องไปหาเข้าสมาคมนะเข้ากับสมาคมกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนคนไทยด้วยกันนี่แหละแล้วเวลาเอ่อเกิดเหตุการณ์อะไรมา เอ่อเธอจะต้องมีเธอจะได้มีเพื่อน เอ่อที่รู้ใจเธอจะได้มีชมรมเอาไว้ช่วยเหลือเธอแกก็บอกอย่างนี้เนาะ เอ่อเพราะว่าพวกฉันเนี่ยไม่มีพี่ไม่มีน้องไม่มีญาติพี่น้องอยู่ที่เป็นเอ่อคนต่างประเทศเพราะฉะนั้นพวกเรา มาอยู่ เอ่อบ้านเขาอย่างเงี้ยพวกเราจะต้องรวมตัว ยายตุ๋ยก็ไม่เคยไปเข้า ชมรมที่ไหนหรอกพี่น้องจ๋าก็คือเวลามี เอ่อมีบุญงานบุญงานทำบุญทำอะไรก็ก็คือ เอ่อได้ไป เจอไปเจอเจอเพื่อนคนไทยก็ก็มีแต่ถ้าจะให้ไปเข้าเป็นชมรมไปอะไรเหมือนกับที่เอ่อเพื่อนยายตุ๋ยเขาเล่าให้ฟังนี่ก็คือยายตุ๋ยยังไม่เคย เนาะพี่น้องเอ่อยายตุ๋ยก็เคยพูดไปแล้วนะที่ว่าเอ่อไปเจอคนไทยแล้วทีนี้ได้มีโอกาสคุยกับเขา เขาก็ถามยายตุ๋ยว่าเอ่อรู้จักใครบ้างในประเทศอังกฤษที่เป็นคนไทย ยายตุ๋ยก็บอกว่า มีไม่กี่คนก็ก็แค่เพื่อนสนิทยายตุ๋ยก็บอกงี้เนาะ เขาบอกว่าดีแล้วแหละไม่ต้องไปคบกับใครมาก ไม่ต้องคบกับคนไทยอ่ะดีที่สุดแล้วเขาบอกงี้ใช่ไหมก็คือด้วยความไม่รู้ยายตุ๋ยก็ถามเขาอะนะบอกว่าอ้าวทำไมเหรอคะยายตุ๋ยก็ถาม เขาบอกว่าคบกับคนไทยอ่ะเรื่องมากเขาบอกงี้ใช่ไหม ยายยายตุ๋ยก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นนะเออยายตุ๋ยคิดว่าเออถ้ามีเพื่อน เอ่อ ที่รู้จักกัน ถ้ามีเพื่อนได้คุยได้ ได้รู้จักกันมันก็มันก็ดีนะพี่น้องคือยายตุ๋ยไม่ไม่คิดว่ามันจะมีปัญหาอะไรนะหรือว่าพี่น้องคนไหนเอ่อเคยประสบเจอปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะว่ายายตุ๋ยก็ เอาจริงว่ายายตุ๋ยไม่ ก็ไม่มีเพื่อนคนไทยมากมายนะพี่น้องก็รู้จัก ที่สนิทกันก็มีไม่กี่คนในประเทศอังกฤษ เนาะก็นั่นแหละเพราะยายตุ๋ยก็ไม่ได้ไปเข้าชมรมอะไรอย่างที่ว่าเนาะเขาก็บอกยายตุ๋ยว่าเธอไม่ต้องไปเข้าชมรมไหนหรอกเธอไม่ต้องไปเธอไม่ต้องไป เอ่อวุ่นวายอะไรมากมายกับคนไทย เขาบอกว่าคนไทย คบมากก็เรื่องมาก ไม่คบอะดีที่สุด อันนี้ยายตุ๋ยก็ไม่รู้อีกเลยพี่น้องว่ามันมันจริงหรือมันเท็จหรือว่ามันยังไงเนาะใครมีประสบการณ์เรื่องนี้ ก็มาแบ่งปันกันได้นะพี่น้องเพราะแต่สำหรับยายตุ๋ยเองก็ยายตุ๋ยไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้พี่น้องจ๋าก็คือเอ่อคบกับใครยายตุ๋ยก็คิดว่าก็โอเคก็คือทุกคนที่ยายตุ๋ยรู้จักก็ดีหมดพี่น้องไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะ เอ่อยายตุ๋ยก็เลยไม่ไม่แน่ใจอย่างที่เขาพูดว่า เอ่อไม่ไม่คบคนไทยอ่ะดีที่สุดเอ่อที่เขาพูดมายายตุ๋ยก็ ยายตุ๋ยก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ เพราะว่าที่ยายตุ๋ยเจอมาก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรสักคนเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละ แต่เรามีแต่เรามาอยู่ ต่างบ้านต่างแดนอย่างนี้เรามีเพื่อน คนบ้านเดียวกันมีเพื่อนสัญชาติเดียวกัน มันก็อบอุ่นพี่น้องมีอะไรจะได้ปรึกษาอะไรกันได้เนาะจริงอยู่ที่ว่าสามีเราก็มีถ้ามีอะไรแล้วก็ ฝั่งสามีเขาก็คงจะ support เราได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็มันก็มันก็ใช่มันก็จริงแต่ ถ้าเรามีมีคนไทยมีมีถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นภาษาเดียวกันอย่างเงี้ยมันจะอบอุ่นกว่าเนาะยายตุ๋ยว่า ไม่รู้ว่าพี่น้องคนไหนคิดยังไงหรือเปล่ายายตุ๋ยก็ มาแชร์แชร์กันได้นะพี่น้องนะแต่ส่วนมากแล้วยายตุ๋ยจะ มีแต่เพื่อนคน ต่างชาติพี่น้องจ๋า เพราะว่า ไม่รู้นะก็คือ ยายตุ๋ยเคยไปสมาคมของ คนจีนด้วย เพื่อนยายตุ๋ยก็เป็นคนจีนเนาะ คนฮ่องกงอย่างเงี้ยยายตุ๋ยไปไปโบสถ์ ไปโบสถ์กับเขามีครั้งหนึ่งที่ เขาชวนให้ยายตุ๋ยไปเขาบอกว่า เออเขาจะมีการ ฉลอง เอ่อเป็นงานอะไรก็ไม่รู้แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขามี เอ่อของกินเยอะแยะมากเลยเออฉันอยากจะให้เธอไปอยากจะให้เธอไปเห็นประเพณีไปเห็นว่าเขาทำอะไรยังไงกันบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมยายตุ๋ยก็เลยบอกว่าฉันไม่ไปหรอกเพราะฉันไม่รู้จักใครเลยแล้วฉันก็ไม่มีอะไรไปด้วยอะไรอย่างนี้เขาบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือเอ่อใครก็ได้ที่ เข้าไปในนั้นก็คือเขาเลี้ยงหมดอะไรอย่างเงี้ยพี่น้องเหมือนกับคนไทยเรานี่แหละคนไทยเราเวลาไปงานไปทำบุญทำอะไรก็คือเป็นโรงทานอะไรอย่างเงี้ยพี่น้อง ยายตุ๋ยก็บอกกับแกยายตุ๋ยก็บอกกับเพื่อนนะบอกว่าฉันไม่กล้าไปหรอกเพราะว่าฉันไม่มีอะไรไปติดไม้ติดมือไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแกบอกเธอไปกับฉันไม่เป็นไรแกก็บอกงี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ หูกับข้าวมีแต่ของดีๆทั้งนั้น <laughs> พี่น้องเป็นนั้นว่าวันนั้นน่ะอิ่มเลยวันนั้นน่ะคือหลังจากเลิกงานหลังจากเลิกงานเนี่ยยายตุ๋ยก็ไปนะ อิ่มหนำสำราญพี่น้องเอ้ยนั่นแหละแล้วทีนี้มันอบอุ่นมากนะพี่น้องเขาก็มาเอ่อเขาก็มาคุยกับยายตุ๋ยพวกพวกที่อยู่ในงานนั่นแหละตุ๋ยเขาบอกว่า เอ่อถ้าเธออยากจะมาเข้าชมรมกับพวกฉันก็มาได้นะ เอ่อคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนประเทศไหนเขาก็บอกยายตุ๋ยเนาะยายตุ๋ยว่ามันก็สนุกดี นั่นแหละแต่ยายตุ๋ยยังไม่เคยไป เอ่อสมาคมของคนไทยพี่น้องส่วนมากก็จะเป็นของเพื่อนต่างประเทศยายตุ๋ยก็ไม่มีอะไรมากกับพี่น้องวันนี้ก็มาปอกเปลือก ไอ้นี่ ว่านหางจระเข้เนาะ แต่ยังยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร ฝากคอมเมนต์เอาไว้ให้ยายตุ๋ยด้วยนะคะใครมีไอเดียจะทำอะไรได้บ้าง เกี่ยวกับความสวยความงามหรือว่าเอาไปทำเป็นอาหาร เอ่อลองคอมเมนต์มาให้ยายตุ๋ยนะคะยายตุ๋ยจะได้เอาไปทำตามในปอกเนี่ยได้เยอะแล้วนะพี่น้องเนี่ย เนี่ยยังปอกยังไม่ถึงครึ่งเลยเนี่ยได้จะเต็มกระมังแล้วได้เยอะเหมือนกัน ก็ใครมีความคิดเห็นแบบไหนนะคะเรื่องเกี่ยวกับว่า เอ่อจะไปคบเลยคนไทย คบแล้วเรื่องมาก หรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรว่าเอ่อคบคนไทยดีแล้วจะได้มีเอ่อเพื่อนฝูงจะได้ช่วยเหลือกันเวลาเกิดเหตุการณ์คับขันอะไรหรือลำบากอะไรจะได้เอ่อคนพูดภาษาเดียวกันดีกว่าคนต่างประเทศก็ต่างจิตต่างใจต่าง คนต่างคิดเนาะพี่น้องเนาะก็คอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะคะ ก็ยายตุ๋ยก็ สำหรับวันนี้ยายตุ๋ยก็จะจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวยายตุ๋ยจะปอกไอ้นี้ให้เสร็จแล้วก็จะไปจัดการอาหารกลางวันให้พ่อใหญ่วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้มา <laughs> วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้มาออกวิดีโอด้วยวันนี้ วันนี้พ่อใหญ่ก็ถามยายตุ๋ยว่าเธอไม่ทำวิดีโอนะ <laughs> พี่น้อง ถ้าวันไหนยายตุ๋ยไม่เอาแกออกวิดีโอด้วยนี่แกจะถามนะพี่น้อง อันนี้แกชอบนะแกชอบมานั่งอยู่หน้ากล้องนะพี่น้องพ่อใหญ่อะดาราหน้ากล้องนะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะขอบคุณมากๆที่ ติดตาม รับชมเป็นกำลังใจให้ยายตุ๋ยตลอด ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆจ้าสวัสดีค่ะ